ถ้าคุณอยากผอมอย่าทำสิ่งนี้บ่อยใครก็ตามที่กำลังลดน้ำหนักนะไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการทำ ไอ เอฟ ออกกำลังกายควบคู่หรือเข้าคอร์สโปรแกรมอะไรต่างๆนะคะอย่าทำแบบนี้นั่นก็คือการชั่งน้ำหนักบ่อยๆนะคะเพราะว่าการที่คุณชั่งน้ำหนักบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นกังวลค่ะโอเคเราชั่งได้ครั้งแรกเนี่ยที่เราตั้งเป้าว่าอยากจะลดน้ำหนักนะเอาจริงๆนะคุณน้ำอยากจะให้ทุกคนนะเปลี่ยนเป้าหมายจากการลดน้ำหนักอะไปเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่ามากกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งนะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีรูปร่างที่ดีขึ้นมีความกระปรี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงในร่างกายมากขึ้นอ่ะเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ยอยากจะลงมือทำมากกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปวัดผลจากตัวเลขบนตาชั่งอ่ะพูดตรงๆแค่คุณกินน้ำเนี่ยกินอาหารเข้าไปเนี่ยขึ้นไปชั่งน้ำหนักก็ขึ้นแล้วนะแล้วมันขึ้นมันขึ้นทีนึงเนี่ยครึ่งกิโลกิโลหนึ่งคือตามอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมบวกกับอุจจาระในลำไส้อีกที่มันไม่ได้ขับถ่ายอ่ะแล้วพอคุณไปชั่งแล้วมันมากกว่าเดิมเนี่ยคุณก็จะรู้สึกหน่อยแค่คุณยังไม่ได้ระบายออกเองแล้วพอคุณเข้าห้องน้ำระบายของเก่าออกแล้วขึ้นมาชั่งอีก ลงไปหนึ่งขีดสองขีดขึ้นทีแบบหลักกิโลห้าขีดอะไรเงี้ยแต่เวลาลงมันลงแบบหนึ่งขีดสองขีดคืออย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่มันออกไปมันก็เป็นแค่น้ำกับของเสียที่มันขับออกจากร่างกายใช่ไหมมันยังไม่ได้เป็นตัววัดเลยว่าคุณทำสิ่งนั้นมันไม่ได้ผลนะบางทีเนี่ยคุณเพิ่มกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อคุณเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอ่ะคุณวัดจากความรู้สึกดีกว่าค่ะหลังจากที่คุณออกกำลังกายแล้วเนี่ยคุณรู้สึกข้างในมันแบบกระปรี้กระเป๋าขึ้นไหมรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นไหมเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันสำคัญกว่านะคะคุณน้ำเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนการตั้งเป้าตัวเลขบนตาชั่งโอเคอาจจะมีประกอบได้แต่ไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากไม่ต้องไปขึ้นชั่งบ่อยๆบางคนเนี่ยชั่งทุกวันนะคะเช้ากลางวันเย็นหรือบางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำทีก็ชั่งคือมันยิ่งทำให้คุณกังวลจริงๆคุณน้ำพูดเลยเพราะพอคุณกังวลเกิดความเครียดใช่ไหมสมมติคุณแบบตั้งใจมากๆแล้วคุณไปชั่งแล้วมันไม่ลงอย่างที่ตั้งใจคุณเครียดเครียดแล้วเกิดอะไรขึ้นคอร์ติซอลหลั่งคุณจะอยากกินของหวานนะคะแล้วคุณก็ไปกินของหวานหลุดอีกหลุดแล้วคุณก็เครียดรู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วก็ guilty ตัวเองเกลียดตัวเองแล้วก็กลับไปเป็นวงจรเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีเนี่ยที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเป็นมาก่อนนะคะคุณน้ำเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเป็นคนที่ติดตาชั่งก็ซื้อตาชั่งมาเมื่อก่อนเราเข้าคอร์สใช่ไหมซื้ออาหารเสริมซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีตาชั่งมาชั่งอะไรเงี้ยค่ะวัดทุกวันค่ะแล้วมันก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างที่คุณน้ำพูดจริงๆแล้วเราก็อยากจะเลิกเพราะว่ามันดูยากจังเลยอะเวลาขึ้นขึ้นทีเป็นแบบหลักกิโลเวลาลงแม่งลงแบบบางมากอะหนึ่งหนึ่งขีดนะคะหรือบางทีแบบเฮ้ยเราก็กินดีนะเราก็ออกกำลังกายดีนะทำไมน้ำหนักขึ้นวะนั่นเครียดอีกรู้สึกไม่ได้ผลน้อยเพื่อนชวนไปกินกินกินของหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่ามันเกิดจากความเครียดหลายคนเนี่ยตกม้าตายตรงนี้ชั่งบ่อยคุณจะยิ่งอ้วนขึ้นนะคะดังนั้นถ้าคุณอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้นจริงๆโอเคคุณชั่งน้ำหนักตั้งต้น รู้ว่าเนี่ยปัจจุบันมันเท่านี้แล้วคุณวัดผลเช็คอีกทีนึงสักเดือนละครั้งก็ได้หรือสองเดือนครั้งก็ได้นะคะแต่ให้คุณเนี่ยตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นรูปร่างที่คุณต้องการในฝันใช่ไหมนึกภาพให้ชัดปริ้นภาพมาแปะที่คุณน้ำเคยบอกไว้เนี่ยเพราะว่าพอภาพในหัวคุณชัดเนี่ยคุณจะเริ่มอยากลงมือทำค่ะแล้วคุณจะเริ่มมีแรง motivate ตัวเองอะค่ะที่แบบเฮ้ยพอเราเห็นอาหารขยะหรืออาหารหวานมากๆเนี่ยคุณจะแบบเฮ้ยมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายเราจะได้แบบไม่ค่อยอยากกินหรือกินน้อยลงอะไรแบบนี้เนาะค่อยๆฝึกแบบนี้สำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นนะคะให้ทำแบบนี้แล้วเวลาที่คุณลงมือทำได้ควบคุมอาหารได้ออกกำลังกายได้แล้วเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นเนี่ยให้นับเป็นความสำเร็จนะแทนการไปดูตัวเลขบนตาชั่งนะคะหลักการนี้มันคุ้นๆกับตอนที่คุณเพิ่มน้ำหนักอ่ะคุณไม่ได้อยากเพิ่มหรอกแต่ตอนที่คุณอ้วนขึ้นอ่ะคุณกินทุกวันอ่ะคุณเคยชั่งไหมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครชั่งนะคะคือเราก็กินจนแบบเอออร่อยแบบเพลิดเพลินเผลอๆผ่านไปห้าปีสิบปีตายแล้วน้ำหนักขึ้นมาสิบกิโลยี่สิบกิโลอย่างเงี้ยกว่าจะรู้ตัวคือกางเกงตัวโปรดเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วหรือต้องเริ่มซื้อเสื้อผ้าใหม่เพราะว่าไซส์เดิมใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ถึงจะมาตระหนักอีกทีนึงว่าเฮ้ยต้องดูแลสุขภาพแล้วนะหรือบางคนหนักกว่านั้นนะคะต้องไปพบหมอเพราะว่ามีโรคอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบางอย่างเนี่ยก็ถึงจะได้มาตระหนักว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องหยุดเพื่อจะได้ดูแลตัวเองนะคะทีเนี้ยไอตอนที่คุณกินคุณไม่เคยสนใจน้ำหนักเลยแต่ทำไมเวลาที่ลดเนี่ยเพิ่งลดแค่แบบสัปดาห์เดียว <laughs> แล้วคุณก็ไปชั่งห้าวันติดต่อกันแล้วมันไม่เห็นผลแล้วคุณก็เครียดว่ามันไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยคุณน้ำบอกเลยนะว่าถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีหุ่นที่ดีเนี่ย แบบมีความสุขเนี่ยนะคะแบบมีความสุขนะคุณน้ำย้ำนะคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้ตัวเลขบนตาชั่งอะอย่างที่บอกคือชั่งเพื่อให้รู้ว่าจุดตั้งต้นมันเท่านี้เป้าหมายในหัวภาพเอาให้ชัดปริ้นมาแปะไว้เลยว่าคุณอยากมีสุขภาพแบบไหนมีรูปร่างแบบไหนใช่ไหมแล้วแปะไว้นะคะแล้วพยายามซอยเป้าหมายเหล่านั้นให้มันเล็กลงเล็กลงจนคุณสามารถทำได้ในทุกๆวันเนาะทุกๆครั้งที่คุณทำได้ในทุกๆวันเนี่ยให้ฉลองชัยชนะหรือว่าฉลองความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะการที่เราจะมีหุ่นที่ดีเนี่ยมันไม่ได้ว่าคุณออกกำลังกายหนักๆสามวันแล้วเลิก หรือว่าห้าวันแล้วเลิกนะคะมันต้องค่อยๆทำค่ะความสม่ำเสมอใส่วินัยวันละนิดวันละหน่อยเนี่ย มันจะค่อยๆฝึกนิสัยให้เป็นนิสัยประจำตัวเราอะแล้วไอ้นิสัยนั้นนะมันจะมาดูแลเราเองค่ะ ครั้งแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆคุณอาจจะเริ่มต้นน้อยหน่อยเล่นน้อยหน่อยไม่เป็นไรนะเอาจริงๆคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยแค่คุณไปเดินหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะแล้วพอคุณฝึกนิสัยเหล่านั้นน่ะจนคุณเริ่มรักการออกกำลังกายจากเป็นคนที่เกลียดการออกกำลังกายเมื่อก่อนคุณนั้นก็ขี้เกียจเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่าเราค่อยๆฝึกแบบนี้จริงๆอันนี้เป็นตัวเป็นๆคุณน้ำไม่ใช่ เทรนเนอร์นะคะ คุณน้ำพูดเลยนะ แต่คุณน้ำเนี่ยใช้ประสบการณ์จากการที่อยากจะมีรูปร่างที่ดี อยากจะมีสุขภาพที่ดี เพราะเมื่อก่อนเราอ้วนใช่ไหมแล้วก็ป่วยบ่อย ป่วยง่ายร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ผ่านมาทุกวิธีแล้วทั้งตึงทั้งเครียดทั้งแบบอ๋อนั่นแหละ แต่ว่าเรามาพบวิธีทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันอย่างมีความสุขน้ำก็เลือกวิธีทางสายกลาง กินได้บ้างนะมันโอเค อาจจะไม่ได้ตรงหลักอะแต่เราก็ไม่ได้แบบกินจนสุขภาพเสียนึกออกไหมเราก็ยังดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยยังออกกำลังกายได้ด้วย แล้วก็เออมันทำให้เราใจฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถึงเป้าหมายช้าคุณน้ำไม่ได้ซีเรียสไงเพราะว่าเราไม่ได้แบบจะไปประกวดไม่ต้อง lean อะไรขนาดนั้นก็ได้ แต่แค่เราใส่เสื้อผ้าแล้วยังดูสวยอยู่สุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องไปหาหมอ นี่คือเป้าหมายหลักนะคะเนี่ยแหละเวลาที่คุณทำได้ทุกๆวันเนี่ย มันจะช่วยค่อยๆทำให้คุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณควรที่จะดูมันทุกวัน ไม่ใช่ตัวเลขบนตาชั่งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สรุปเอาไว้ให้นะคะสำหรับคนที่อยากจะหุ่นดี อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยคุณเลิกสนใจตัวเลขบนตาชั่งทุกๆวันนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วให้คุณวัดจากการที่ลงมือทำสิ่งที่คุณควรทำทุกๆวัน คือการลงมือทำกับการดูอาหารดีๆในการกินเนาะแล้วก็พยายามศึกษาหาข้อมูลที่มันช่วย support เป้าหมายของคุณนะคะ แล้วก็ลงมือทำตามคนที่เขาเคยทำได้มาแล้วเนี่ยแบบถูกวิธีนะเอาแบบเป้าหมายของเรานะไม่ใช่วิธีที่แบบมันไม่ได้เหมาะกับคุณเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันยากนะคะพอเรารู้สึกว่ามันยากคุณก็จะไม่ทำนะแล้วก็การที่ดูตัวเลขบ่อยๆ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันทำไม่สำเร็จ คุณก็จะไม่ทำแต่ให้วัดเป็นการที่เราได้ลงมือทำทุกวัน และสะสมไปเรื่อยๆค่ะ พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณตัวเองว่ะที่ได้มาดูแลตัวเองนะคะทำให้คุณเนี่ยมีรูปร่างที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและที่สำคัญ จิตใจคุณเนี่ยมันดีขึ้นด้วยจริงๆนะจากการที่เราได้เริ่มดูแลตัวเอง คุณจะเริ่มรักตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามคุณน้ำสามารถกดติดตามได้เลย คุณน้ำก็จะมาแบ่งปันไอเดียวิธีคิดแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีรูปร่างที่ดีขึ้น แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนบาย